นี่เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าหมู
เออ นั่นหมูอีกแล้ว
ไก่คลุกคลิก
ไก่คลุกคลิก
อร่อยไหม
อร่อยสิ นี่ไก่คลุกคลิก
แล้วก็เราเน้นสมุนไพร
เออ นี่คุณผู้ชมดู
จากสวนเราเองนะคะ
นั่นก็ไก่คลุกคลิกเหมือนกันนะ
อร่อย
ไหนบอกวิธีการทำที่ทำยังไง
ไม่บอก
ไม่บอกกินไปเลย <laughs> สมุนไพรปลูกเองนะ
ใช่
นี่ มาเด้อร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าคุณย่า เดี๋ยวนี้มีข้าวแล้ว ท่านที่เดินทางมาที่สุรินทร์ลำดวนก็บ้านโคกกระชายแวะได้เลยจ้ะ
แต่ตอนนี้ข้าวหมดแล้วค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างที่ทุกวันที่ต้องมาเจอแน่นอนเลยก็คือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวว่ามีทุกวันแต่กับข้าวเราจะสลับ
มีทุกวัน กับข้าวแล้วแต่บางวัน มีแกงเขียวหวาน มีอะไรอีก แกงป่า
แกงป่า พะแนง
มีพะแนงด้วย
ไก่คลุกคลิก
ไก่คลุกคลิก นี่ไก่คลุกคลิก
ก็